มาพบกับรวมรถมือ 2 JK นะคะ ในวันนี้เราแนะนำให้ท่านชมกับรถ Toyota Vios นะคะ Vios ปี09 ค่ะ ราคา 129,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ฟรีดาวน์ออกรถ 3,000 บาท พร้อมใช้งานค่ะ พร้อมเดินทางไกลได้สบายนะคะ ตัวรถสวยๆ เดิมๆ หน้าหลังเดิมๆ ซอกเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำค่ะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ไม่เคยแก๊ส เป็นรถมือ 2 เกียร์ธรรมดา เข้าได้ปกติไม่หลุดไม่หอนนะคะ ล้อแม็กขอบ 17 ค่ะ แอร์เย็น ช่วงล่างดี เบาะนุ่ม กระจกไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงได้ครบ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยตามอายุของการใช้งานนะคะ รถสวยพร้อมใช้ค่ะ สดได้ผ่อนได้ สนใจติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายไปชมไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ใส่รายละเอียดต่างๆ ไว้ให้ใต้คลิป เรียบร้อยแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ